ครับเพื่อนๆวันนี้พามาชมภูพานี ภูพานีปลูกมา สักระยะแล้วเริ่มแตกแขนงข้างพามาชมที่ปลูกก่อนมาดูครับมาดูต้น สวนคุณชายปลูกไม้หลากหลาย รวมด้วยภูพานี นี่เกิดจากการเพาะจากเมล็ด อันนี้จะไม่มีหนามให้รบกวนหนามเขาจะแหลมมากต้นนี้ก็เริ่มออก ดูครับ จะเริ่มออกแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันเราต้องคัดสายพันธุ์ครับ แถวนี้ อันนี้ก็ไม่มีหนามครับไม่ไม่ไม่หนาม ดูครับ เขาจะแทงแขนงขึ้น ไม่มีหนามก็จับได้ไม่อันตรายครับหนามเขาจะแหลมไปดูอีกฝั่งครับ ครับ อย่างต้นนี้ปลูกพร้อมกันกับแถวเมื่อตะกี้เขาจะแคระแกนไม่มีหนามเหมือนกันครับ ไม่เหมาะในการขยายพันธุ์ ดูครับ ต้นเขาจะแคระแกน ภูพาเน เหมาะในการเอายอดไปทานได้หลากหลายครับ อย่างต้นนี้สมบูรณ์แบบมากครับ ขยายพันธุ์ได้ ดูครับแขนงเขาจะเยอะต่อไปจะเอาแขนง ไปเพาะชำได้ครับ แต่ต้องใช้ความชำนาญ มากในการอบ ต้นนี้สมบูรณ์มากครับแต่เขาจะมีหนามหนามค่อนข้างเยอะครับแต่กล้องดูครับหนามก็จะแหลม ครับสมบูรณ์มากแขนงเขาจะสมบูรณ์มากลำต้นเขาจะอวบครับ ภูพานเฮสารพัดประโยชน์ครับ หลากหลายเป็นพืชปลูกประดับเป็นไม้สวยงามก็ ประดับได้สวยครับในรีสอร์ทต่างๆ เห็นข้อมูลก็บอกว่า ยุงไม่ค่อยจะมีเยอะ ดูครับลำต้นเขาจะสวยมาก ต้นลักษณะนี้ต่อไป อ่าอีก อ่าปีหน้าก็จะออกทลายจันทร์ออกลูกเลยครับมาดูที่ปลูกใหม่ครับ อย่างลักษณะนี้ครับ ถ้าเราคัดเลือกสายพันธุ์ที่สมบูรณ์ ต้องอ่า ถมดินให้โคนสักหน่อยครับอย่างนี้ อันนี้เราคัดเลือกที่ไปซื้อกับพี่มนตรี เป็น partner ของอำเภออ่าวลึกที่ปลายยา ภูพานีครับ ปลูกพร้อมกันกับต้นเมื่อตะกี้การคัดเลือก รุ่นหลังๆเราจะไม่เอาที่มีหนาม อันนี้ซื้อมาแห่งเดียวครับที่ พี่มนตรี ที่อำเภอปลายาแกเป็น partner ช่วยโฆษณาให้แกสักหน่อย แกปลูกไว้เยอะครับ เราปลูกไว้เพื่อศึกษา มาดูกันครับ อันนี้ ลำไยตัน ดูครับต้นลักษณะ ถ้าเราคัดเลือกสายพันธุ์ก็เหมือนกับปาล์มน้ำมันนะครับ เราต้องคัดแยก บางทีเราไม่คัดแยกสายพันธุ์ครับเพื่อนๆถามมาได้ในคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันครับสวนคุณชายปลูกไม้หลากหลายรวมด้วย ภูพาเนเป็นทางเลือกครับเราจะศึกษาอุปนิสัยเขาหลีกไปนะครับ ครับ อย่างต้นนี้ จากการสังเกตดูนะครับ ปลูกเป็นไม้ประดับเป็นพืชอาหารได้หลากหลายข้อมูลมีอยู่เยอะเลยครับพวกแต่เรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับดูครับ พืชตัวนี้ เป็นทั้ง ไม้ประดับปลูกเพิ่มเป็นไม้ประดับไว้ข้างบ้านสวยงามครับ แต่ต้องคัดเลือกสายพันธุ์ครับใหญ่อย่างกอนี้ ไม่มี หนาม จะสวย แต่ละต้นมันไม่เหมือนกันครับ ต้นนี้ก็ทรงพุ่มเขาจะสวยครับดูครับ จะสวยมาก แขนงเขาอุปนิสัยแต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน ดูครับนี่ปลูกแต่ละต้นจะไม่โตพร้อมกันครับ แขนงเราต้องเว้น เว้นไว้สี่หลังจากนั้นก็ตัด แต่เราก็ไม่เคยทานหลากหลายครับ ทำส้มตำ แต่ไม่เคยเคยทาน น่าจะอร่อยอยู่ครับ ครับเพื่อนๆ สวนคุณชายปลูกไม้หลากหลายรวมด้วยอ่าภูพาเนเป็นพืชที่ปลูกไว้ประดับข้างบ้านก็สวยครับเพื่อนๆหามาปลูกครับ เพื่อนๆครับช่วยกวากกดติดตามสวนคุณชายด้วยนะครับ สวัสดีครับ